ช่อง7เจอบทเรียนราคาแพงเปิดสาเหตุที่ทำละคร2เรื่องเรตติ้งต่ำลงจอให้รับชมเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับรางรักพรางใจของวิกหมอชิตนำแสดงโดยพระเอกดาวรุ่งอนาคตไกลโดนัทภัทรพลและปูเป้เกษรินแต่ปรากฏว่าเรตติ้งไม่พุ่งยืน3มาโดยตลอดและล่าสุดที่เป็นธันวา64หล่นมาถึง 2.9 และหลายคนคำถามที่เกิดขึ้นเป็นเพราะอะไรกันแน่หรือพระคู่นางไม่ระดับตัวท็อปเลยทำให้ความน่าสนใจลดน้อยลงหากย้อนกลับไปไม่ใช่ละครรางรักพรางใจแต่โดนจับตาในเรื่องลงจอก่อนหน้าเกาะรักกลหัวใจดันพระเอกเคมีใหม่เนยประภาดาประกบคู่บลิววรพลเรตติ้งก็ไม่สูงมากเช่นกันแม้มาพุ่งตอนจบแตะ4ก็ตามซึ่งตอนนั้นก็มีหลายๆความคิดเห็นสนุกแต่เรตติ้งไม่ปัง พอและหากความคิดเจนใหม่ลงหลังข่าวก็จะมีพระนางตัวท็อปสักคนมาประกบจะดีกว่านี้หรือเปล่าแต่เมื่อแฟนละครติมา เพื่อนก่อนสถานีจะรับฟังหรือไม่ก็ต้องวัดใจกันอีกครั้ง